ชีวิตติดขัดจงขออโหสิกรรม3สิ่งนี้จะดีขึ้นทันตาเห็น อโหสิกรรมพลิกเปลี่ยนชีวิตได้ทันตา วิธีสำคัญช่วยให้ชีวิตหลุดจากเรื่องไม่ดี เพราะอโหสิกรรม3สิ่งนี้ ชีวิตดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ตลอดทั้งปีตลอดไป หลายคนทำอะไรติดติดขัดขัดชีวิตไม่ราบรื่น หยิบจับอะไรพลาดพลั้งไปทุกที ทำอะไรไม่ก้าวหน้าจนถึงวันนี้ ชีวิตยังไม่สามารถหาทางออกที่ดีให้กับตัวเองได้ บางคนรู้สึกว่าตัวเองมีกรรม ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ มีอุปสรรคขัดขวางอยู่เสมอ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนแนะนำ ขอให้ทำตามนี้ แล้วชีวิตจะดีขึ้น อย่างน่าแปลกใจกันเลยทีเดียว 1. ขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ ขอขมาจากผู้มีพระคุณ และขอพรจากท่าน เพราะพ่อกับแม่เป็นผู้ให้กำเนิด ให้ชีวิต และเลี้ยงดูเรา ให้เรียนหนังสือ พ่อแม่จึงมีบุญคุณใหญ่หลวงกับชีวิตของเรามาก หากเราซึ่งเป็นลูกทำให้พ่อแม่ทุกข์เสียใจ มากจนต้องเสียน้ำตา หรือเสียทรัพย์สิน ย่อมเป็นกรรมหนักมากอย่างไม่ต้องสงสัย จะถ่วงหน่วงชีวิตของผู้เป็นลูก ปิดทางกั้นความเจริญทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตพบเจออุปสรรคหนัก ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้าขึ้น มีแต่ถอยหลังลง อาจเป็นเพราะกรรมหนักที่ทำไว้กับพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณนั่นเอง การกระทำสร้างรอยแผลไว้ในใจพ่อแม่ จึงเป็นกรรมขัดขวางความเจริญในชีวิตของลูกโดยไม่รู้ตัว เช่น เถียงพ่อ เถียงแม่ ทำสิ่งกระเทือนใจพ่อแม่ ทำพ่อแม่ร้องไห้ ด่าว่าคำล่วงเกินพ่อแม่ ทำร้ายร่างกายและจิตใจของพ่อแม่ หรือสร้างปัญหาให้พ่อแม่ต้องตามแก้ไข ขโมยสมบัติของพ่อแม่ ไม่สนใจดูแลพ่อแม่ เมื่อยามแก่ชรา เจ็บป่วยตามสมควร ลูกที่ดีควรหยุดกรรมไม่ดีเหล่านี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ด้วยวิธีขอขมาพ่อแม่ และดูแลพ่อแม่ให้ดีเท่าที่ลูกจะทำให้ได้ ถือเป็นกรรมดีทำให้ลูกได้บุญสูงมาก ชีวิตจะเจริญดีมากขึ้น ลดวิบากกรรมที่ไม่ดีให้เบาบางจางหายลงไปได้ นั่นเอง ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนไว้ว่า ขออโหสิกรรม เป็นวิธีที่ดีมากที่สุด ได้ผลเร็วดีที่สุด นั่นก็คือ ล้างเท้าพ่อแม่ ขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ด้วยการล้างเท้า หรือกราบไหว้ขอขมาพ่อแม่ และขอพรดีๆจากท่าน จะทำให้ชีวิตของลูกดีมากขึ้นอย่างแน่นอน โดยเราควรหาโอกาสในวันต่างๆ ได้แก่ล้างเท้าพ่อแม่ในวันปีใหม่ หรือวันพ่อวันแม่แห่งชาติ หรือวันเกิดของพ่อ วันเกิดของแม่ และกล่าวคำพูดขณะล้างเท้าพ่อแม่ ด้วยความระลึกสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ ด้วยคำพูดว่า กรรมใดๆ ที่ลูกล่วงเกินพ่อกับแม่ ด้วยกายวาจา หรือใจก็ตาม ขอให้พ่อกับแม่ โปรดยกโทษให้อภัย อโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วย โดยอโหสิกรรมที่ได้จากการขอขมา ขออโหสิกรรมกับพ่อแม่ คือ ทำให้ชีวิตของลูกเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้ ช่วยล้างอาถรรพ์ ลดวิบากกรรมจางคลายลงได้ ชีวิตโชคดีขึ้นไม่ตกต่ำไม่ตกอับแน่นอน โดยเฉพาะเมื่อถึงคราวเคราะห์ แม้ชีวิตเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ ก็จะมีผู้คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือให้แคล้วคลาดผ่านพ้นทุกอย่างได้ด้วยดี หากแม้ตกงานก็จะหางานใหม่ได้ง่ายๆ ชีวิตของลูกจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำอะไรก็ตาม ก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ได้เร็ว ทั้งการงาน การเงินดีขึ้นมากๆ ได้อย่างแน่นอน 2. ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรคือ ใครก็ตามที่เราเคยสร้างความไม่พอใจไว้ให้แก่เขา ที่เราเคยทำกรรมก่อกรรมหรือล่วงเกินกันไว้ ไม่ว่าจะด้วยทางกาย วาจาหรือใจ เราเจตนาตั้งใจ หรือไม่เจตนาตั้งใจก็ตาม ทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม จนทำให้เจ้ากรรมนายเวรพวกเขาเหล่านั้นเกิดความทุกข์ไม่พอใจ ขุ่นข้องเศร้าหมองใจ หรืออาฆาตเคียดแค้น โกรธเคือง ผูกพยาบาท และต้องการให้เรานั้นต้องชดใช้คืน ซึ่งเจ้ากรรมนายเวร นั้นอาจเป็นคนด้วยกัน หรือสิ่งมีชีวิตสรรพสัตว์ต่างๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือสิ้นอายุขัยไปแล้วก็ตาม หรือเป็นดวงจิตวิญญาณต่างๆก็ได้ เจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้ที่เคยเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง สร้างกรรมกันมาร่วมกับเรา ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา หรือปัจจุบันก็ได้ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อน หรือกระทั่งเป็นคน เป็นสัตว์ แต่เคยมีเหตุการณ์มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน แล้วรอคอยมาพบเจอกัน เพื่อตามทวงเอาคืน ชดใช้คืนต่อกัน โดยเจ้ากรรมนายเวรบางประเภทเป็นเหล่าทูตผีปีศาจหรือดวงจิตวิญญาณต่างๆ ที่รอคอยตามอาฆาตเคียดแค้น ซึ่งเจ้ากรรมนายเวรประเภทนี้คอยสกัดกั้นความสุข ความสำเร็จของเราทุกวิถีทาง จนกว่าเราจะชดใช้หนี้กรรม ให้พวกเขาเหล่านั้นจนครบทั้งหมด เขาจึงจะยอมปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระ และยินยอมให้ชีวิตเรามีความสุขได้ เจ้ากรรมนายเวรอาจคอยติดตามเราและคอยส่งผลให้ชีวิตเราเป็นทุกข์ทรมานลำบากได้ในหลายเรื่อง ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวสอนเรื่องนี้ไว้ว่า วิธีขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนั้น คือหลังจากเราทำบุญใดๆก็ตาม ก็ขอให้เราอุทิศบุญกุศลและแผ่เมตตา ส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรา ให้ได้บุญกุศลจากเราด้วยทุกครั้ง ฉะนั้นเวลาเราทำบุญทุกครั้ง ควรอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของเราด้วย เพื่อให้อโหสิกรรมต่อกันไป เพราะแรงบุญนั้นยิ่งใหญ่กว่า เหนือมากกว่า และเร็วแรงชนะได้ ซึ่งในโลกนี้ไม่มีอำนาจใดๆ จะมากเท่าแรงอำนาจบุญไปได้อีกแล้ว นั่นเอง โดยบุญจากการทำทาน รักษาศีล เจริญสติ ทำสมาธิภาวนา ช่วยทำให้เรามีบุญ มีพลังอำนาจ บารมีเพิ่มขึ้น แล้วอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้ เป็นวิธีสำคัญ เพื่อขออโหสิกรรมสำเร็จได้ ชีวิตของเราจึงพบกับความสุข ประสบความสำเร็จได้ รอดพ้นจากการขัดขวางของเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตก็จะโชคดี ราบรื่น ผ่านพ้นปัญหาไปได้ อุปสรรคลดลงไปได้ด้วยดี ชีวิตราบรื่น เจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้น โดยคำกล่าวเมื่อทำบุญส่งบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวร พวกเขาเหล่านั้น โดยกล่าวด้วยคำว่า อิทัง สัพพะ เวรีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพ เวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข ข้าพเจ้าเคยเจตนา จงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง เผลอเลอไปล่วงเกินเจ้ากรรมนายเวร ทั้งกาย วาจา หรือใจก็ตาม ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้อภัย และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 3. ขออโหสิกรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยบนบาน ขอสิ่งต่างๆไว้ แต่ยังไม่ได้แก้บน หรือลืมแก้บน หรือจำไม่ได้ว่าบนที่ไหนไว้ วิธีแก้บนที่จำไม่ได้ เมื่อบนบาน ขอพร ขอสิ่งต่างๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้สมหวัง สมปรารถนา ตามที่ขอบนบานไว้แล้ว แต่ลืมแก้บน ครั้นจะแก้บนก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า บนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ไว้ด้วยอะไรบ้างจำไม่ได้ ครูบาอาจารย์ท่านสอนแนะนำเรื่องนี้ไว้ว่า การบนบานเมื่อได้สมหวัง สมปรารถนาตามที่ขอไว้แล้ว แต่หากลืมแก้บน หรือไม่ได้แก้บน ท่านว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นข้อผูกพัน ผูกมัด ฉุดลั้ง ไม่ให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปได้ ท่านว่าเป็นหนี้กรรมติดตัว เหมือนเจ้ากรรมนายเวร ตามทวงหนี้อยู่ จะคอยตามขัดลาภ ทำให้ชีวิตมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูง ท่านอาจไม่เอาผิดไม่เอาความกับเราก็ได้ เพราะท่านไม่อยากก่อบาปกรรมขึ้นอีก แต่เหล่าผีหรือวิญญาณต่างๆ ที่เป็นบริวารของท่าน เป็นผู้รับเรื่องตอนที่เราไปขอบนบานต่อท่าน ให้ช่วยเราไว้นั้น โดยผีหรือวิญญาณเหล่านั้นอาจคอยติดตามทวงหนี้จากเราที่เคยเสนอให้ท่านไว้อย่างไม่ลดละ จึงส่งผลทำให้ชีวิตทำอะไรก็ติดขัด ไม่ราบรื่นมีปัญหา ทำมาหากินลำบาก แย่ลงเรื่อยๆ ธุรกิจมีแนวโน้มจะล้ม มักโดนโกง มักโดนหลอกได้ จะต้องแก้ไขยังไง ทำอย่างไรดี ครูบาอาจารย์ท่านสอนแนะนำว่า วิธีแก้ไขมีดังนี้คือ วิธีแก้บนที่จำไม่ได้ ด้วยวิธีการทำบุญ เพราะบุญเป็นความสุข เป็นพลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์สูงมากที่สุด โดยนำบุญที่เราทำใหม่นี้ อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงจิตวิญญาณต่างๆ ที่เราเคยไปล่วงเกินท่านไว้ เพื่อขอขมาลาโทษ การทำบุญ เช่น ใส่บาตร ทำบุญสังฆทาน ทำทานกับผู้ยากไร้ หรือสถานศึกษา หรือบริจาคสิ่งของต่างๆ ช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญให้ทาน อะไรก็ได้ ด้วยศรัทธา ด้วยใจจริง แล้วอุทิศบุญกุศล ส่งแผ่ไปให้ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำอีกว่า แก้บนที่จำไม่ได้ วิธีสำคัญมากที่สุดคือ ต้องบวชรักษาถือศีลแปด อย่างน้อย 3-7 วัน โดยรักษาศีล ประพฤติปฏิบัติธรรม หมั่นสวดมนต์ ไหว้พระ ฝึกสติ นั่งสมาธิ ตั้งจิตใจ ให้นิ่ง สงบ แล้วแผ่เมตตา วิธีนี้คือแก้ด้วยวิธีปฏิบัติบูชา เป็นวิธีที่ดีที่สุด และวันสุดท้ายที่รักษาศีลแปดแล้ว และให้จัดเครื่องบวงสรวงจัดหาของแก้บนต่างๆ มีอาหารข้าวหวานผลไม้ และน้ำ วางบนโต๊ะที่ปูด้วยผ้าขาว วางไว้กลางแจ้ง โดยมีธูป 16 ดอก ปักบนอาหารของแก้บน โดยคำกล่าวมีดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าเคยบนบานไว้ ทั้งที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ตาม วันนี้ข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นประธานและสักขีพยาน ด้วยขออัญเชิญ พรหมทุกชั้น เทวดาเทพเทวา รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่ เจ้าทาง เจ้าป่า เจ้าเขาทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอเชิญโปรดมารับเครื่องสักการะ เครื่องของแก้บนเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าจัดมาถวายให้ในวันนี้ด้วยเถิด เพื่อขอให้การแก้บนที่ผ่านมาของข้าพเจ้า ทั้งที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ตาม ทั้งที่สมหวังหรือไม่ก็ตาม การบนบานที่ผ่านมาขอจงอย่าติดค้างต่อกัน ไม่เป็นเวรไม่เป็นกรรมต่อกันไปอีกเลย จงจบกันเรียบร้อยด้วยดี ณ ตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิด และขอให้ท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศลทั้งหลายนี้ของข้าพเจ้าด้วย และโปรดอโหสิกรรมทุกอย่างให้แก่ข้าพเจ้าด้วย เพื่อขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าต่อไปนี้พบความสุข ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งเรื่องการงานและการเงินด้วยเถิด สาธุ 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 หลังจากธูปไหม้หมดดอกแล้ว ควรกล่าวลาท่านว่า ข้าพเจ้าขอลาเครื่องบวงสรวงเหล่านี้ ขอของต่างๆที่แก้บนนี้นำไปแจกเพื่อทำทานต่อไป โดยนำกระทงใส่อาหารทุกอย่าง อย่างละเล็กละน้อย นำไปตั้งไว้ที่ทางสามแพร่ง สี่แพร่ง และหรือนำอาหารผลไม้ที่ยังเหลือนำไปแจกจ่ายให้ทานแก่คนทั่วไป ก็ได้ยิ่งดี เรื่องดีๆนี้หวังอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอนอบน้อมก้มกราบระลึกถึง พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ทุกพระองค์ กราบ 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 สาธุ สาธุ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ